บาโวเนี่ยสัมผัสเนี่ยมันจะเรียบถ้าเป็นรุ่นไฮบริดมีตุ่มดินขี้ดินขี้โคลนอย่างนี้ได้สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวผ้ายางปูพื้นรถยนต์รุ่นฮิตนะครับรุ่นไฮบริดและรุ่นบราโวนะครับแตกต่างกันยังไงรุ่นบราโวเนี่ยก็มือจะมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับถ้าเทียบกับรุ่นไฮบริดอ่ะเอามาลองเทียบกันนะครับบราโวเนี่ยจะเหมาะกับพวกรถคันเล็กเช่นพวกซิตี้อัลติสก็ได้นะครับยังพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกคันใหญ่เนี่ยอัลติสเหมาะแล้วก็พวกแคมรี่แอคคอร์ดอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันอย่างที่สองก็คือ ตัวบราโวเนี่ยหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะเรียบนะครับมันก็จะมีร่องอะไรพวกนี้นึงเอาไว้กักเก็บน้ำได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นไฮบริด จะมีตุ่มนะครับตุ่มยางนะครับตุ่มยางก็ถ้าสังเกตดูนะครับตรงเนี้ยมันจะมีตุ่มก็คือเวลาเราเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินเปื้อนโคลนอะไรเงี้ยมามันก็จะสัมผัสตรงเนี้ยเราจะขัดอะไรขัดเอาพวกดินขี้ดินขี้โคลนอย่างนี้ได้นะครับเวลาเท้าเหยียบเรานะครับมันก็จะรู้สึกนุ่มสบายแต่หลักๆเลยคือเรื่องขนาดนะครับราคาจะแตกต่างกันนิดนึงถ้าเป็นรุ่นไฮบริดจะแพงกว่ากันเล็กน้อยนะครับส่วนด้านหน้า นี่นะครับถ้าสังเกตเอาขนาดมาเทียบกันโดยตรงเลยเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากดังนั้น จะเป็นรุ่นไหนก็ใช้ได้นะครับแต่ตัวด้านหน้าของตัวไฮบริดก็จะมีตุ่มเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นรุ่น Bravo ก็จะเป็นหน้าเรียบๆตามปกตินะครับก็สวยงามเช่นกันราคาแตกต่างกันไม่มากแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยลองไปใช้กันดูนะครับเยี่ยมเลย